หนังสือเรียนหน้า 100 นะคะ มาดูกันนะคะ หน้า 100 เขียนในรูปทศนิยมนะคะ ตัวอย่างว่าไงคะ ไหนขยายหน่อยนะคะ ตัวอย่างให้อะไรมาคะ เศษ 18 ส่วน 12 ใช่ไหมคะ เศษ 18 ส่วน 12 โอ้โห ถ้าครูมองปุ๊บนี่ครูตัดก่อนเลย ลองหาไม่รู้เอาแม่อะไรตัด 2 2 6 12 2 9 18 ใช่ไหมคะตัดได้อีกไหมคะ ได้ค่ะ แม่ 3 ตัด 6 ได้ไหมคะ 3 2 6 3 3 9 ได้เท่าไหร่คะ เศษ 3 ส่วน 2 เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าครูเห็นตอนแรกนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังยกตัวอย่างให้ดูนะคะ วิธีทำเขาทำยังไงคะ เขาเขียนตัวหารให้หนูดูนะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น เศษ 18 ส่วน 12 เนี่ย เอา 6 หารใช่ไหมคะ ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ หาตัวมาตัด เอา 6 หาร 6 6 หาร 12 ได้อะไร 6 2 12 6 3 18 ได้เศษ 3 ส่วน 2 นะคะ ได้เศษ 3 ส่วน 2 ทีนี้ 2 เนี่ย เป็นตัวประกอบของอะไรคะ 10 ใช่ไหมคะ เป็นตัวประกอบของ 10 นะคะ เราจะทำให้ส่วนเนี่ยเป็น 10 เราทำให้ส่วนเป็น 10 เป็น 100 แล้วก็เป็น 1,000 นะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง และ 3 ตำแหน่งนะคะ ทีนี้ 2 เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 10 เราจะทำให้ 2 เนี่ยสู่ตัวส่วนนะคะ เป็น 10 นะคะ โดยการเอาคูณอะไรดีคะ 2 อะไรได้ 10 2 50 เอา 5 คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ พอเอา 5 คูณเนี่ยเราก็มาจับคูณเลย ตัวเศษ 3 คูณ 5 ได้ 15 ค่ะ ตัวส่วน 2 คูณ 5 ได้ 10 นะคะ ทีนี้เราได้เศษ 15 ส่วน 10 แล้ว แปลงเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งได้ 1.5 นั่นเองนะคะ ตอบดังนั้นเศษ 18 ส่วน 12 ทำเป็นทศนิยมได้ 1.5 นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 124 ส่วน 160 มาดูกันเลย โอ้อันนี้ตัดก็ตัดได้นะคะ ถ้าหนูไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนตัด เอาแม่ 2 ง่ายๆเลยค่ะ น่าจะได้อยู่นะคะ แม่ 2 2 เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ 2 6 12 2 2 4 นะ2 8 16 2 คูณ 0 ได้ 0 นั่น แม่ 2 ตัดอีกได้อีกไหมคะ ได้นะคะเนี่ย 62 ลงท้ายด้วย 2 กับลงท้ายด้วย 80 เนี่ย 2 ตัดได้นะคะ เอา 2 ตัดอีกจนกว่าจะไม่ได้นะคะ2 3 6 2 1 2 2 4 8 2 คูณ 0 ได้ 0 นั่น ตัดได้อีกไหมคะทีนี้ 31 กับ 40 หาอะไรตัดได้อีกไหมคะ ไม่น่าได้แล้วนะคะ เพราะว่า 40 เป็นเลขคู่ 31 เป็นเลขคี่ใช่ไหมคะ อันนี้ความน่าจะเป็นที่ครูมองนะคะ ว่าไม่หาอะไรตัดไม่ได้แล้ว แม่ 2 2 อะไรได้ 31 ไม่มีค่ะ 2 1 2 2 50 ไม่ได้นะคะ มันมีเศษนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ลงตัวนะคะ เวลาจะหาตัวที่มาหารเนี่ยมาตัดอย่างนี้นะคะ หนูต้องตัดให้เหมือนกันทั้งเศษและส่วนนะคะ แล้วก็ต้องลงตัว ไม่สามารถมีเศษได้เลยนะคะ เหลือ31ส่วน40นี่เหมือนกันเลยไหมคะเหมือนกันเลยเศษ31ส่วน40ใช่ไหมคะ อันนี้เขาเอาแม่4ตัดก็ได้ค่ะแต่ว่าครูเอาแม่2ซอยทีละอันให้หนูดูนะคะ ทีนี้เราได้แล้วเศษ31ส่วน40 40เนี่ย เราจะทำให้เป็นส่วนเนี่ยตัวส่วนได้40เราจะทำให้40เป็นตัวประกอบของ 1,000 นะคะ 1,000 เราจะทำให้40เนี่ยเป็น 1,000 ค่ะให้ส่วนเป็น 1,000 เราก็จะหาอะไรมาคูณ40ได้ 1,000 นะคะ ดังนั้นเอา25คูณใช่ไหมคะ40คูณ25ได้ 1,000 ใช่ไหมคะ25ก็จะต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ทำยังไงให้เป็น หนูจะรู้ได้ยังไงว่าจะให้เป็น10เป็น10เป็น100หรือเป็นพันเราก็จะหาตัวประกอบนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราเอาคูณเลยค่ะ31คูณ25ได้775นะคะตัวเศษนะตัวส่วน40คูณ25ได้ 1,000 นะคะทีนี้เราได้775ส่วน 1,000 แล้วเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.775 นั่นเองนะคะดังนั้น124ส่วน60เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.775 นั่นเองนะคะ มาดูด้านล่างนะคะมีแบบฝึกหัดด้านล่างเขาบอกว่าให้เขียนในรูปทศนิยมหาเหมือนด้านบนเลยค่ะหาเหมือนด้านบนเลย มาดูสิคะหาเหมือนด้านบนเลย ข้อ1ค่ะข้อ1ครูยกตัวอย่างข้อ1นะคะวิข้อ1นี่ง่ายมากเลยข้อ1หาอะไรมาตัดได้ไหมคะ ได้สิคะแม่3ได้ไหมคะ3 1 3 3 2 6ได้เท่าไหร่คะเศษ1ส่วน2โอ้โหง่ายมากเลย3 1 3 3 2 6เท่ากับเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2เนี่ย แปลงเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่คะ2เอาง่ายๆเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยทศนิยมคือ 0.5 ใช่ไหมคะข้อนี้ตอบทศนิยม 0.5 นะคะแต่ว่าเวลาหนูมองหนูไม่ทราบว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยคือ 0.5 ใช่ไหมคะสมมติหนูไม่ทราบหนูก็จะทำเป็นหนูก็เอา1ส่วน2เนี่ยคูณ2เป็นทศนิยม2เป็นตัวประกอบของ10ใช่ไหมคะเอา2เนี่ยหาอะไรคูณกันให้ได้10ตัวส่วนนะคะ2อะไรได้10 2 50ใช่ไหมคะเราก็เอา5คูณทั้งเศษและส่วนนะคะนี่เอา5คูณทั้งเศษและส่วนด้านบนได้อะไรคะ5 1 5ใช่ไหมคะ ด้านล่างส่วนเป็น5 2 10นะคะเราก็ได้เศษ5ส่วน10เศษ5ส่วน10คือทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ1ตำแหน่งเขียนเป็นทศนิยมได้ 0.5 นั่นเองนะคะเห็นไหมคะตอบ 0.5 นะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างวิธีทำที่ง่ายๆให้หนูดูนะคะครูให้หนูทำก่อนนะคะทั้งหมดมี12ข้อทำ12ข้อก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ดูให้ฟังนะคะ